สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าอู่ Midnite Garage นะฮะนี่พอดีเราเอา Cressida มาให้ที่นี่เขาดูความเรียบร้อยหน่อยนะฮะคันนี้พอดีมีน้ำมันหยดจากเครื่องมานิดหน่อยเราเลยให้ที่นี่เขาดูแลเพิ่งดูคลิปเขาไปนะคันนี้เขาทรมานเจ้าคุณปู่เล่นอะไรกันไม่รู้ว่าอู่นี้ชอบเล่นอะไรแผงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปหาเจ้าตัวกันดีกว่านี่โอ้ยนี่ก็เซอร์พิโลเจโบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ติดไมค์ก่อนนะ Moment Racings
<laughs> เฮ้ยทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
โม้อยู่พี่
โมอยู่
ผมมาสายโม้อยู่แล้ว
โอ้โหนี่รถคุณมีแต่เทอร์โบกันเลยนะอู่นี้
ใช่พี่ รถไม่เทอร์โบผมไม่ทำนะจริงๆแล้วอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเอาออกแล้วกัน
<laughs> หยอกหยอก
ผมเอาออกแล้วกัน
หยอก
นี่พอเข้ามาคุณยศเขาบิวให้ผมใส่เทอร์โบเนี่ยนะทั้งทั้งจานยศจานเอ็กซ์ทั้งนั้นเนี่ย
ต้อง ใช่ต้องเซตเทอร์โบ
ต้องเทอร์โบนะ
เซตเทอร์โบเนี่ยสี่ร้อยม้ามีแน่นะพี่ตั้ม
โอ้โหสี่ร้อยหมา
เอ้ย สบาย
ก็วันนี้นะครับเราเอาลุงด้านะฮะมาให้จานยศเขาดูความเรียบร้อยให้หน่อยก็ก่อนหน้านี้อาการมันคือมีน้ำมันเครื่องหยดก็ทำการเปลี่ยนพวกซีลพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ เปลี่ยนซีลหมดแล้วครับ
อ่าฮะประมาณนี้นะก็คันนี้นะครับเอาจริงๆก่อนหน้านี้ผมเคยโพสต์ขายอยู่นะแต่ว่าระหว่างที่ขายเนี่ยผมโพสต์เดือนประมาณตุลามั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตอนนั้นเคยลองขายอยู่แล้วแล้วก็แต่ระหว่างนั้นอ่ะผมก็ใช้งานมาด้วยเรื่อยๆใช้งานมาจนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีอาการประมาณเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่กี่อาทิตย์นะผมก็เลยต้องเข้ามาให้ทางนี้เขาดูความเรียบร้อยให้หน่อยนะครับผมแต่คิดว่าโชคดีที่ระหว่างนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่มีคนมาเอาไปเพราะว่าถ้าคนมาเอาไปเดี๋ยวเขาจะหาว่ากูหมกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะฮะก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วโอ้โหนี่ไปล้างที่ไหนมาเนี่ยมันเอี่ยมจังเลยเออ
เรียบไหมพี่เรียบไหม
เอี่ยมเลยอ่ะวันนี้ก็จบแล้วเดี๋ยวมารับรถกันแต่นี่ครับคุณทำอะไรกับเจ้าคุณปู่คุณครับคุณคุณยศ Midnite Garage ครับผม
พี่พี่ดูคลิปแล้วนะล่าสุด
ผมดูมาแล้วครับผม
ล่าสุดดูแล้วนะ
ผมเห็นคุณวิ่งทดสอบโดยไม่มีน้ำมันเครื่อง
อ่าไขข้อข้องใจไงพี่
อ่าฮะ
ผมอะสไตล์แบบข้องใจอะไรต้องจัดไปอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยไหนๆคือเรื่องของเรื่องต้องบอกก่อนว่า
อืม
ไอ้เจ้าคุณปู่เนี่ย
อืม
มันเครื่องอะมันมีปัญหาเรื่องความร้อนอยู่แล้ว
ครับ
มานานมากแล้ว แล้วทีเนี้ยเครื่องก็ตั้งใจว่าจะเปลี่ยน แล้วทีเนี้ยไหนๆจะเปลี่ยนเครื่องตัวเนี้ยยกลงอยู่แล้วรื้อทิ้ง ก่อนจะรื้อทิ้งก็ขอสักหนึ่งคอนเทนต์นะ
เอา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 ให้มันชิบหายก่อนแล้วกัน
ใช่เอาไปชิบหาย ก็ตอนนี้ไม่มีเครื่องแล้ว
เออก็ถ้าใครอยากดูตอนเขาทดสอบกันก็ไปดูในช่อง Midnite Garage ได้ก็คือ ยศทดสอบในการวิ่งโดยที่ไม่มีน้ำมันเครื่อง
ใช่พี่
ว่ามันจะวิ่งได้แค่ไหนใช่ไหม
ใช่แป๊บเดียวเลย
เออแป๊บเดียวเลยผมดูอยู่แป๊บเดียวเลยเพราะคันนี้เป็นตอนแรกคือรถเครื่องเดิมของคันนี้แล้วก็ไปเซตเทอร์โบ
<laughs> แป๊บเดียวจริงๆ เครื่องเดิมครับ ใช่
แล้วตอนนี้จะจบที่เครื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่บอกพี่ต้องรอดูต้องรอดู
คิดไว้ยัง ต้องรอดูใช่ไหม
รอรอดูอันนี้รอดูอาทิตย์นี้ก่อนดีกว่าอาทิตย์นี้ก็มีคอนเทนต์กับเจ้าคุณปู่อยู่
<laughs> จริงเหรอ โอ้โหนี่เขาขยันทำคอนเทนต์เพราะหลังจากเขาเรียกว่าอะไร คันนี้เปิดตัวมาที่ไปเซตเทอร์โบอะไรมาปุ๊บ
ครับ
แล้วก็ทำมาคอนเทนต์มาเรื่อยๆ
ใช่พี่
ขับไปนู่นไปนี่ทดสอบอะไรมาเรื่อยแล้วก็หายไปอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมเออ
ครับ ใช่คือตอนนั้นก็คือบอกก่อนทำมันแล้วมันเสียเวลาอู่
อืมอืม
แล้วก็เหนื่อยกับการทำมันด้วย
<laughs> นี่
อะไรเงี้ยรถมันเก่าจริงอะพี่
อ่าอืม
ดูสภาพเดี๋ยวมีร่มด้วยเอ้ยมีว่าวด้วยนะพี่
โอ้โห
นี่ไง
ผมว่าน่าจะเป็นคอนเทนต์ล่าสุดแน่เลยเนี่ยไอ้ว่าวตัวเนี้ย
<laughs>
ไอ้ว่าวตัวเนี้ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ล่าสุดของเขาแน่เลย
ว่าวลากรถเนี่ย
<laughs> นี่นะโอ้โหก็เลยเขาเรียกอะไรแฟนๆเรียกร้องมา
ใช่
ว่าเมื่อไหร่คุณปู่จะอัปเดต
เหมือนคนไม่ไม่อยากดูผม <laughs> อยากดูไอ้ปู่
<laughs> อยากดูอยากดูไอ้นี่อยากดูไอ้นี่
งั้นก็ต้องทำไอ้ปู่เนาะจะได้เผื่อยอดวิวจะกลับมาหน่อยนะพี่นะ
อ่าฮะ อ๋อ นี่นะครับก็รอดูแล้วกันว่าที่นี่เขาจะ เล่นอะไรเกี่ยวกับเจ้าคันนี้อยู่ ถ้าให้ผมเดา เพราะว่าจริงๆแอบคุยกันหลังไมค์อยู่นิดนึงว่าจะออกไปท่าไหนเขาก็ยังไม่บอกไม่ยอมบอกผมนะ เขาบอกจะเป็น K หรือเปล่าจะเป็น J หรือเปล่าเนี่ยคุณคุณผู้ชมลอง
เครื่องผมมีเยอะพี่ตามไปดูไหมเครื่องผมมี
อ่า คุณผู้ชมลองเดารู้กันกับห้องเครื่องแค่เนี้ยเขาจะวางอะไรหรือว่าจะเจาะอุโมงค์แบบรถ space frame แล้วเอาเครื่อง J ยัดไปอย่างนั้นหรือเปล่าเออ
เออก็เนี่ยพี่ไปดูว่าผมจะเอาเครื่องตัวไหนลงให้พาไปดูเครื่องที่อันนี้เครื่องที่ไม่ได้ใช้นะ
นี่ครับ เพราะว่าที่อู่เขาก็ทำอยู่หลายอย่างเนี่ย อีวง อีโว ก็มีเนี่ย อันนี้คือสกายโลคันเก่ง
สกายโล่พี่
<laughs> ที่เอาไป drift อยู่อันนี้เป็นรถของพี่ยศที่เอาไป
ใช่ครับ
drift อยู่
จอดก่อนตอนนี้
พักก่อนเหรอ
ยังไม่มีฤดูแข่ง
อ๋อ
เนี่ยพี่เครื่องผมที่รออันนี้ใช้ได้หมดนะ เจ สี่ จี สอง เจ วี วี
อือฮึ
อาร์ บี วี จี
โอ้โห
มี J อีกสองตัว แล้วก็มี เครื่อง K อีกสี่สูบก็มีอยู่
ซึ่งทุกคันสามารถเป็นไปได้หมดเอ้ยไม่ใช่ทุกคันทุกเครื่อง
ทุกเครื่องไปไม่ได้
เป็นไปได้หมด
อยู่ที่ว่าณตอนนั้นน่ะเซียนอะไรเกียร์เกิร์ทุกอย่างก็มีรออยู่ก็คือเอาใช้โปรเจกต์ให้ใช้เงินน้อยที่สุดโดยที่เราไม่ควักตังค์เพิ่มแต่ของมันมีอยู่แล้วไง
<laughs> โอ้โห อ่าฮะ อืม
หรือว่าจะเอาเครื่องนี้ก็ได้นะพี่ยกออกไประวางไอ้ปู่ไปดิฟเลยนะ
โห
<laughs>
สงสารปู่เลยว่ะ เอาจริงถ้าถ้าถ้าสมมติถามโดยแบบพื้นฐานเลยสมมติว่าห้องเครื่องนั้นน่ะถ้าเอาหกสูบอย่างนี้ไปอ่ะ มันต้องเจาะป่ะ
เจาะพี่แล้ว
แน่ๆใช่ป่ะ
คันเกียร์มันจะไปโผล่เบาะหลังไง
อ่าใช่ป่ะ
พี่ก็ต้องเข้าเกียร์อย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ป่ะเออ
ใช่
แต่ก็ถ้าเซียนทำใครจะไปรู้
ถ้าเซียนก็ทำได้อยู่ที่ว่าความเซียนหรือไม่ไม่เจาะเอาคันเกียร์เป็นหลักเครื่องแม่งเลยกันชนมาใช่
เออ ใช่ ก็เอามาข้างหน้าเออ
ก็ทำได้
อย่างที่บอก feel เหมือนพวกรถ space frame รถ drag อะไรอย่างนั้นขึ้นอยู่ว่าเราจะวางเครื่องมันตรงไหน
ใช่พี่อาจจะต้องสร้าง ใช่ตอนนี้ก็เครื่องสี่สูบจะมี สี่ จี มี เอส อาร์
อืม
แต่ เอส อาร์ ก็เครื่องซิ่งทั้งตัวแล้วก็ เอส อาร์ ไม่ไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็มี
อือฮึ
เคไม่รู้แต่คนก็เรียกร้อง K มาเยอะนะผมว่า
ใช่เอาจริงๆมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเครื่องของยุคนี้เครื่องของยุคนี้
ใช่ไหม ถ้า K เผื่อไปงาน Honda Face ได้ได้ไหมได้ไหม
เออใช่แต่แต่เอาจริงตอนเนี้ยถ้าถามผมอะเคมันก็อยู่ในเกือบทุก body แล้วนะ
จริง
อย่างที่เราเห็นกันตามทั่วโลกเฟอร์ราลงเฟอร์รารี่หาอะไรแม่งก็วาง
ใช่ใช่พี่ ทั่วโลกนะทั่วโลกนะ
K กันหมด
มันมาแทน J แล้วนะ
ใช่มันคือ J ของยุคมันคือ K ของยุค เก้าสิบ คือ J ยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แม่งโคตรแรงเลยพี่
ไม่ว่าจะ body หาอะไรก็ต้องวาง K
ตอนนี้รถ drag เนี่ยขับสี่แม่งวิ่ง สองเจ็ดห้า เขินหมดอะ
<laughs>
แม่งวิ่งเก้าแทบทุกลำ
เออ
สองเจ็ดห้า นี่โหวิ่งยากนะ
นี่นะฮะก็รอดูแล้วกันว่า ทางนี้เขาจะหาอะไรเล่นเพราะที่นี่เขาหาอะไรเล่นไปเรื่อยแหละฮะ
<laughs>
เขาก็ชวนผมเล่นอยู่แต่ผมยังไม่มีอารมณ์เล่นกับเขานะฮะ นี่
ต้องพาพี่ตั้มไปลองสายเลี้ยวสาย drift บ้าง
เอ้ยผมเคยแต่นั่งเองนะเนี่ยนี่คันนี้ก็เอามา drift ใช่ไหม
ใช่คันนี้ก็
ลูกค้าเอามาให้ drift ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นรถรถ
นี่
drift รถ drift กำลังทำสองคัน
นู่นนี่โน้นอีก
มีคันนี้อีกคันนี้ก็รถ drift
เสือพีโร่มากเลยเฮ้ยเพราะว่าวงการ
ใช่
drift ยังไม่มี cressida ใช่ไหม
ยังไม่มี
ยังไม่มี <laughs> เออ
บ้านเราไม่มีนะพี่อ่ะจริงๆตอนนี้ยังไม่มีนะ
เออ
ส่งมันได้นะ
ส่งมันได้อยู่นะ
ส่งมันได้นะ
พวกเมืองนอกเอาไป drift เล่นอยู่นะตรงเนี้ย
โอ้ผมเห็นเยอะนะ
เออ
ใช่ไหม
ลองดูลองดูอ่ะนี่ ก็รอดูแล้วกันนะครับผม <laughs> นี่ ถังแก๊สอยู่นี่อยู่เลย
เปิดได้นะพี่
โอ้โห ดูครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องใหม่ก็เป็นคงวิ่งน้ำมันแล้วใช่ป่ะคงคงแก๊สไม่ไหวแล้วใช่ไหม
น้ำมันแล้วพี่น้ำมันแล้ว ใช่ไม่เอาแก๊สแล้ว
อาจจะเป็นถังอย่างอื่นถังไนตรัสหรือเปล่าหรือเปล่าหรือเปล่าไม่รู้
ในตัดหรือเปล่า โคตรโหดเลย
ไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้เนี่ยดูสภาพ body อันนี้คือเฟียสถูกป่ะ
เฟียสพี่
เฟียสเฟียสถูกไหมนี่ รอดูแล้วกันครับผมเอาจริงคันนี้แฟนคลับเยอะมาก แฟนคลับรอติดตามอยู่
เหมือนเขาชอบแบบอะไรให้แบบผมทรมานทำอะไร
คุณก็หาเรื่องทรมานนี่แหละบางทีเออไปวิ่งนู่นวิ่งนี่หาเรื่อง
เออ เดี๋ยวผมว่าอย่างนี้ดีกว่าพี่ตั้ม เดี๋ยวเราเราเรามีโปรเจกต์ร่วมไหม
ได้หมดเลยครับ
รับ รับนักศึกษามหาลัยพี่ไปกับผม
โอ้ย
นะ ให้น้องๆนั่งหลังนะ
มหาลัยก็ได้ตีนก็ได้ถ้าไปกับผม <laughs>
<laughs>
ไม่ไม่ไม่ทันพ้นแยกบางนาเนี่ยโดนก่อนแล้ว
ผมว่างั้นพี่ไปกับพี่ยัดดีกว่า
<laughs>
ไปกับแก๊งพี่ดีกว่าพี่งั้นอะ
เออถามว่าไปกับผมได้ไหมได้แต่ความปลอดภัยผมไม่รับประกันนะ <laughs> ผมไม่รับประกัน
ไม่มี
ส่วนเครื่องกันตัวนั้นก็ชิบหายไปแล้วตอนนี้
ทิ้งไปแล้วพี่ช่างกิโลไปแล้ว
ทิ้งแล้วเห็นบอกว่าจะชั่งโลเห็นเห็นบอกในคลิปอยู่
ช่างกิโลไปได้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
<laughs> คุ้มไหมน่ะ
เออ
แต่ก็คืออะไรไหนๆก็จะเปลี่ยนอยู่แล้วใช่ไหมอืมอืม
ใช่พี่ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้ว
โอเคก็วันนี้แวะมาพอหอมปากหอมคอครับเราเอาลุงด้ามาเจอกับเจ้าคุณปู่หน่อย ตอนนี้ทาง Midnite ก็จัดการให้ผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้พร้อมวิ่งแล้วนะครับผมก็วันนี้ขอบคุณคุณยศ Midnite Garage นะครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะรอดู โปรเจกต์แล้วฝากโปรเจกต์กับเขาด้วยนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆรอดูคันนี้อยู่แน่นอนเจ้าคุณปู่
ครับ ฝากด้วย
เดาไม่ออกจริงๆเขาจะไปท่าไหน แต่ส่วนตัวนี้ส่วนตัวเลยนะ
ครับ
ผมเชียร์ให้ที่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เค
อ่า
อ่าอ่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เคเพราะ
อ่า
อย่างที่บอกเคเราเห็นเยอะแล้ว
เห็นเยอะโอเค
อืมอืมอืม
แต่จริงๆก็ถ้าเป็น J แล้วคันเกียร์อยู่สักตรงนี้ก็ได้นะพี่ตั้มนะ
ใช
นะ
่
อ่ะดูก่อนพี่ดูก่อนว่าว่าว่าอารมณ์ตอนนั้น
<laughs> ผมเชื่อว่าคุณมีภาพในหัวอยู่แต่คุณยังไม่บอก
อ่ายังไม่บอกดีกว่าไม่อยากบอก
เออคุณยังไม่บอกใช่ใช่
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ